สวัสดีครับ และต้อนรับสู่ชุมทางหลอน ความโลภ ความโกรธ ความหลง กิเลสสามสิ่งที่สามารถนำพาคนเราไปสู่จุดที่เลวร้ายที่สุดได้ โดยเฉพาะเมื่อมันถูกนำไปผูกกับเรื่องของไสยศาสตร์ สวัสดีครับคุณจูน
สวัสดีค่ะพี่จ๊ะ เรื่องที่จูนจะเล่าวันนี้ เป็นเรื่องของเพื่อนสนิทในกลุ่มสมัยมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนสนิทเลยแหละครับ
ค่ะ สนิทกันมาก ในกลุ่มมีสามคนค่ะ มีจูน มีแดง แล้วก็เขียว เราสามคนเป็นเพื่อนรักกัน ไปไหนไปกันตลอด
ครับผม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เรื่องมันเริ่มตอนที่เราสามคนไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันค่ะ ชื่อนวล เราตกลงกันแฟร์ๆว่าจะผลัดกันจีบ ไม่มีการหักหลังกัน สุดท้ายนวลก็เลือกคบกับแดงค่ะ ตอนนั้นเขียวก็ดูเหมือนจะยอมรับได้นะคะ เขายังเป็นเพื่อนที่ดีกับเราสองคนเหมือนเดิม
ครับ
แต่หลังจากที่แดงกับนวลคบกันได้ไม่นาน นวลก็เริ่มมีท่าทีแปลกๆค่ะ จากคนร่าเริง กลายเป็นคนเหม่อลอย ไม่ยอมกินข้าวกินปลา พอตกกลางคืนก็จะพยายามออกจากบ้าน บอกว่าจะไปหาเขียวท่าเดียว แดงกับครอบครัวของนวลพยายามพาไปหาหมอ แต่ก็ไม่หาย จนทุกคนเริ่มสงสัยว่าเธอโดนของ
ครับ
แล้วคืนหนึ่ง นวลก็หนีออกจากบ้านไปได้ แล้วไปผูกคอตายที่ต้นไม้หน้าบ้านของเขียวค่ะ พอแดงรู้ข่าว เขาก็โกรธมาก ปักใจเชื่อทันทีว่า เขียวเป็นคนทำของใส่นวลเพื่อแย่งเธอไป แล้วพอไม่สำเร็จก็เลยทำให้นวลต้องตาย แดงแค้นมากค่ะพี่
ครับ
แดงไปหาหมอผี แล้วทำของใส่เขียวกลับไปอย่างแรง หลังจากนั้นไม่นาน เขียวก็ป่วยหนักค่ะ ร่างกายผายผอม มีรอยจ้ำๆเหมือนโดนของขึ้นเต็มตัว แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา สังคมตอนนั้นก็ประณามเขียวว่าเป็นคนเลว สมควรตายแล้ว
โห
เรื่องมันน่าจะจบแค่นั้นใช่ไหมคะ แต่มันไม่จบ หลังจากที่เขียวตายไปได้ประมาณเดือนหนึ่ง คราวนี้เป็นแม่ของแดงที่ล้มป่วยค่ะ ท่านมีอาการเหมือนนวลไม่ผิด เหม่อลอย ไม่ยอมกินข้าว แล้วก็ละเมอพูดแต่ว่า นวล แม่ขอโทษ
คุณจูนครับ คุณจูน
ก่อนที่ท่านจะเสีย ท่านสารภาพกับแดงออกมาทั้งหมด ความจริงก็คือ แม่ของแดงเองค่ะ ที่เป็นคนทำของใส่นวล ท่านไม่ชอบนวลเพราะเห็นว่าฐานะไม่ดี ก็เลยไปทำยาสั่งให้นวลกิน เพื่อให้นวลเลิกกับแดงแล้วไปหาเขียวแทน แต่ท่านคงไม่คิดว่ามันจะรุนแรงจนทำให้นวลต้องตาย ที่ท่านป่วยก็เพราะวิญญาณของนวลมาทวงความยุติธรรม และอาจจะเป็นเพราะความรู้สึกผิดที่กัดกินใจท่านเอง
แล้วแดงล่ะครับ
แดงช็อกมากค่ะพี่ เขากลายเป็นต้นเหตุให้เพื่อนรักต้องตาย โดยที่เพื่อนไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เขาพยายามตามหาครอบครัวของเขียวเพื่อจะไปขอขมา แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาย้ายไปไหน สุดท้าย แดงก็ไปบวชค่ะ เขาบอกว่าเขาจะบวชตลอดชีวิตเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเขียวและนวล และเพื่อชดใช้กรรมที่ตนเองก่อขึ้น จากเพื่อนรักสามคน ตอนนี้ก็เหลือแค่จูนคนเดียวค่ะ
เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากกิเลสและความเข้าใจผิดโดยแท้จริง ความหลงของแม่ที่อยากให้ลูกได้ดี ความโกรธของลูกที่คิดว่าเพื่อนหักหลังนำมาซึ่งความสูญเสียที่ไม่อาจย้อนคืน นี่คือการคลายปมของเรื่องนี้ เรื่องราวของคุณตูนคือบทสรุปที่ชัดเจนของคำว่า โลภ โกรธ หลง การตัดสินใจทำอะไรบางอย่างโดยขาดสติ และใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง มันทำลายชีวิตคนไปถึงสามคน คนหนึ่งตายเพราะถูกกระทำ อีกคนหนึ่งตายเพราะถูกเข้าใจผิดและถูกกระทำซ้ำ และคนสุดท้ายก็มีชีวิตอยู่เหมือนตายทั้งเป็น ทั้งหมดนี้เกิดจากจุดเริ่มต้นเดียวคือ ความคิดของคนคนเดียว มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า ทุกวันนี้ที่เราโกรธใคร เกลียดใคร หรือตัดสินใครไปแล้ว เราแน่ใจแค่ไหนว่า สิ่งที่เราคิดมันคือความจริงทั้งหมด หรือเรากำลังสร้างโศกนาฏกรรมบทใหม่ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เหมือนกับที่แดงได้ทำกับเพื่อนรักของเขาครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องชุมทางหลอนของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความสยองในตอนต่อไปสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ